โอ้ยทำไมมาช้าจังเลย
มาช้าก็ดีกว่าไม่มานะคะเธอ
แล้วคนอื่นไปไหนอะ
เอานี่แล้วไปยังไงอ่ะ
ไม่ได้จองรถเนี่ย
นี่มาตั้งนานยังไม่ได้จองอีกเหรอ
ยังเลย
อ้าวเป็นไรเนี่ยจองยัง
เฮ้ยแล้วพี่แจ็คอะ
เห็นพี่แจ็คเขาบอกเข้ามาก่อนเนี่ย
อยู่ไหนวะ แล้วรู้ป่ะเราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปไหน
อ้าวไม่รู้อีกเหรอ
ไปกินข้าว
นี่บอกเลยว่าจองตั๋ว Columbia Pictures Aquaverse ไว้
ว้ายขายของ
ไปเล่นสวนน้ำนะฮะลงสไลด์นะครับ รู้ป่ะว่ามีโชว์อย่างเยอะที่มีแบบซอมบี้แลนด์ด้วยแล้วก็มีHotel Transylvania โชว์ก็มี อ๋อแดคูล่าพ่นไฟก็มี เลยโกคาร์ทก็มี Bumper car ก็มี
รู้ดีเกินคุณพี่
ไม่อยากจะพูด
ซูซี่เคยไปเล่นสวนน้ำไหมกูไม่ใช่ซูซี่ เป็นซูซี่ยัง กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว